<laughs> สบายดีทุกคนยามแลงๆ พี่น้อง สบายดีผู้ใหญ่ใจดีทุกคน FC ทุกท่านเด้อ คาบเงินมาให้อีกแหละ ไปเอาเงินจริงๆ มาให้กูเร็วๆ มึงจะมาคาบแต่ขยะนี่ โอ้ย มัวพี่น้อง ขออภัยหลายๆ สบายดีอยู่เถียงนาเจ้ดำพี่น้อง สบายดีอีกรอบเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ไก่ทองเอ้ย อีแคทโทรมาอยู่บ่ ไก่ กินหมูกระทะแล้วเจ้ดำก็ห่อมาให้ลูกเขยพี่น้อง เจ๊ตวนก็ห่อมาให้ลูกสาว ซื้อหมูโลหนึ่ง หมึกโลหนึ่ง กุ้งโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ขอบคุณท่านผู้เบิ่งผู้ชมที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ คันบ่มีผู้เบิ่งผู้ชมนี่ โอ้ย จักสิเป็นแนวใดช่องกับพี่น้องเอ้ย จะ อะจะ อะจึง จึง จึง อะจึง จึง ขึ้นมาพี้เฮ้ย ขึ้นมาพี้ ขึ้นมาพี้เฮ้ย มึงสิเอาอยู่ข่าวดี
สบายดีพี่น้อง
เกิดเป็นเจ๊ดำนี่ก็ดีอีกอย่างนะคะท่านผู้ชม
ไปไปไปเนี่ยพวกหาเถาเอ้ย
เกิดเป็นเจ๊ดำนี่ก็ดีนะ ใส่กินข้าวกับหยัง มา มา ย่อมากิน ทู อะทู อะทูย่าก่อนลูก ทูย่า
ซี่บอก
เออ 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 อีสั่ง สั่ง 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 อะทูย่าก่อน
ทูย่าอะไรไหม
โอ้ย สั่งเด้ ยังไงอุ้มได้บาดนี่ อะทูย่าก่อน เขาอยากให้อุ้ม ทู โอ้ย
อะไรเอื้อยลงมาอาบน้ำ เอื้อยมันจากเมือ เฮาขี้ขลาดนึ่งข้าว
บ่ได้นึ่ง
เขาบ่ได้นึ่งว่าข้าวนะ
ห้องจากเมือ มาพี้ มาพี้
เดี๋ยวนี้หาเถา
มาพี้ นั่นใส่เฮ้ยขาเฮ้ย
ขาตะกล้องนะ หันแล้วถึงจะ
โอ้ สมบัติพี่น้องเอ้ย อย่าเป็นมันหลายคัก
โอ้ โอ้ คำก็มีอันหนึ่งนะ
โอ้ คำก็มีอันหนึ่ง โอ้ เงินก็มีอันหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย หาคำขายบ่ได้ดอก
หัว ขายบ่ได้เฮ้ย
ม่วนไป
ไก่เอ้ย
ว่าสิเสียบทุบไรยุ่งไปไหม เจ้าจะมาจับแล้วเจ้านะ บ่ได้ยาก
น่าน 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 ออกมาแม่
ผนังผู้นั้นอย่างแจ้ง
เบิ่ง เบิ่ง
ไปไปไป
ถูกพากันเล่นบ่นอนกับเอื้อย ตีลังกาใส่กันอยู่
พี่น้องเอ้ย อิ่มหมูกระทะจนบ่ได้นึ่งข้าวแลง
อ่ะ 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 ถูจ้าปะลุง
จนบ่ได้กินข้าวแลง บ่ได้นึ่งข้าวแลง พูน ป้าลุงอยู่ทางพูน
พี่ ถูจ้า
ถู อ่ะ ถูก่อนลูก ถู
โดย โดย
ไปปอมแปม
เด้
เออ ไปปอมแปมนั่นแหละ
ยิกกูนะ เน่ามึง
ห้องน้ำมาแหละ
แม่บักแทนฝากเงินมาให้ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นลูกไผ่ใจดี
หาเงินมาให้ซื้อนมให้ไก่น้อย
นี่ค่ะ 2,000 บาทค่ะ หรือว่ามันเป็นหนี้มึงบ่
เป็นหนี้ก็แม่นพี่น้องเลย
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ฝากเงินมาซื้อนมให้หลานชายอันนี้นะ
2,000 บาทพี่น้องเอ้ย เจ้ดำนี่ โชคดี3มื้อเรียนพี่น้องเมื่อวานนี่ได้2,000มื้อนี้ได้กินหมูกระทะยามแลงได้อีก2,000พี่น้องเอ้ย เอาพี่เอาใหม่พี่เอาใบ500กีบนี่
จึงได้เงินแหละอันนี้
บ่มีหอยใบ500เอามีใบคุ้ยเนี่ยเอา
ตุจ้าอันนะแม่
ถู
อันนี้นะเพิ่นฝากมาให้ซื้อนมให้หลานชาย ว่าสิฝากให้แต่งเฮิงแล้วเงินบ่ออกเพิ่นว่า
เงินออกบ่นี่นะ
ตะกี้ก็สิพากันย้ายงานได้เลยแหละก็บ่ได้
ตะกี้ว่าสิฝากแล้วก็ย้ายงาน
ดีแท็ก อยู่แถวลพบุรีพี่น้องแถวโคราชแถวลพบุรีหั่นแหละ เบิดแล้วลูกใบกล้วยนะ มีแต่ใบตองกรุงอยู่นี่ โอ้ยเห็นเด้อ ท่านเขียวนะ
เขาโทรมาว่าน้องเขามีแต่จับโทรศัพท์ไปปาไว้ลูก
มาก็สิคำนะมันซึ่งว่าก็อีเมซอนกับบักบอยนะฮันกูว่าแต่เว้นพุ่น
นมนะก็แก๊สหนึ่ง360
มึงคือสแต็กกระโดดแท้ก่อย ก็สแต็กกระโดดแท้หืม
โอ้เอาลงมาสามแก๊สได้สิเบิดได้แก๊สหนึ่ง
โพดโพ อีหยังนมน่ะ ป้า นมบักไก่พี่น้องเลี่ยนๆกันไว้อยู่ มึงเห็ดยังกินก่อนนี่นะบ่ได้เห็ด
ต้มปลาไปซะ
<coughs> โอ้ย
คันบ่ได้ง่าบ่ได้กินเด้อ
เอาอีตัวเบิดลงมาให้บ่ซะ
บ่ได้
มันบ่มี เงินยายเคี้ยวด้วยซะ
บ่มีแค่แม่เกี่ยวนะ
ห่านอีบูม มันคือบ่บอกอีตวนเว้ย
เนาะเวมันก็บ่ได้มาอีกแล้วเฮ้ย
มี
มีหั่นอีบูมห่อ2,000
มึงห้ามบอกเลขป้าลุงมึงด้วย เอาบอกมึงดูเลขสิออกยัง ฮะ ฟังฟังฟังบังห้ามสิไปนอนกระท่อมอยู่มื้อนี้นะ ไปอยู่ห้ามไปนอนกระท่อมอยู่โว้ย
ไปเบิ่งเออ
โอ้ย อย่าหลอกอยู่พี่น้องเอ้ย
น้อยปลาเอื้อยก็ลงมาเอา
ก็เอื้อลงมาเอาบ่ มื้อนี้เอาข่าวดีมาลงมาให้เจ้ดำพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ข่าวดี
สองคืนเลยเด้
มื้อนี้ได้ทั้ง ข่าวดีลูกไผ่ได้ทั้งกินหมูกระทะ พี่น้องเอ้ยอะทูย่าปลาลุงใหม่ดู ทู ขี้โมกค่ะนะ
อาทุนะแม่
ถูมึงดูลูกทูย่าปลาลุง มาห้ามนี่บ่บอกเลขบอกเบอร์เถาเสียลายตายเสียสื่อสื่อมึงนี่ เห็ดของกูก็เกือบหัก มันบ่เห็นติดำ เอาไปเสื่องเอาไปเสื่องซะนะมันสิหักมันสิด่า
มันหากระสร้างมาได้นี่นะ
นี่นี่นี่มาเอาเงินพี่ นี่นี่ นี่ใบคุ้ยนี่ บ่เอาเลยได้ดำ
จังหวะตุกไว้นะ
ยังใช้สร้างสร้างได้สร้างสร้างสร้าง มืดแล้วพี่น้อง มืดสำลาวแล้วฮะ ตะเว็นตกดินเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ฮ้อนเลยมื้อนี้
โอ้ย ก็ฮ้อนตั๊ว
ฮ้อนแฮง
ฮ้อนหนาวๆ พี่น้องเอ้ย
เอามา เอามา เจ้าแท็กเบิ่งนำ
เจ้ดำก็บ่ได้นอนเถียงนาหลายคืนแล้วพี่น้อง นี่บ่อนอนเจ้ดำ บ่อนอนนั่น ไก่ทองกับพ่อ อันนี้พาหลานไปนอนกระท่อมนี่พี่น้อง ไปคอยนั่นแหละ บ่าวบอยบอกว่าใครอยากได้เมียมาเลย <laughs> สองสาวว่าซั่น <laughs>
โอ้ย เอาใบแค่นั้นก่อน
มันบ่ได้หายนำเอื้อยอันบ่
บายบายอีก เอื้อย เออ อาบน้ำ
เออ อย่า มันสิตาย
แค่นั้นบ่ เล่นนะซื่อๆ แล้วเทื่อกะถิ่มโปกลงขี้ดิน
ถูหญ้าปลาลุง ถู ถู โอ้ย จะเป็นหูจักความเด้ ไปดำกดหายไป ถ้าเอาเห็ดบ่เป็น
อันจังว่าป้าเอื้อยว่า อัน <coughs> เอฟซีว่าไก่น้อยอันนั้นน่ารัก โอ้ย ผู้นั้นน่ะเอาไปเลี้ยงสวยเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าผู้ขานี่บ่ไหวเลย
พ่อเฒ่า พ่อดีแท็กจนยอมพี่น้องเอ้ย มันแสบอะลีอะลอนี่ กินหมูกระทะนะกา จักสิว่าแนวใด บ่จักฮ้องจักโฮ มึงดูขี้มูกนี่ นี่ขี้มูกนี่ โอ้ย หอยมอดลงนะ ให้เสียงมันนะ มอดในขางมันนะ ขางทางเทิงนะ บางครั้งบอกเลขปลาลุงแหน่ไว้ เอาบอกบังดู เลขสิออกหยัง ฮะ เลขสิออกหยังลูก ฮะ เอาว่าบอกเลขปลาลุงก่อน มันสิออกหยัง มันสิกุยมานั่งตักซ้ำบัดนี้ อันเด้นะ ไผอันนี้นะ
เอาแพงมัน
มานั่งตัก
แพงมันบักน้อยๆ นะ มาใช่อีร้อยนะ ใช่อีร้อยนะ อีร้อยมือปอมแปม
มักเติ้นสิว่าเป็นกว่าเพิ่นล่ะ
ป้า ป้า
เพิ่นน่ะปีปลายยังบ่เว้าอยู่ ปีจักเดือนล่ะ
จ้ะ เป็นแต่แม่ อันนี้นะ
กับดำ กับดำ
ดำ ขากว่ายังอันนี้ดำ
เฒ่าสิเมือแล้วได้
บ๊ายบายนะแม่
เฒ่าสิเมือแล้วได้ โอ้ย โอ้ย สำออยนะ บักหำอยู่เด้อ เฒ่าสิเมืออาบน้ำก่อนเด้อ
เขาเมือปอมแปมก่อน
นี่บ่ คันเฒ่าบ่เมื่อย เฒ่าสิขึ้นมาเล่นนำอยู่กระท่อมเด้อ มึงดูพี่น้องว่าสิเมือแล้วมานั่งตัก บัดแล้วเฒ่าสิขึ้นมาเล่นนำอยู่กระท่อมเด้อ ยินบ่ ไปหลัดกันเด้อ ยินบ่ ไปหลัดกันเด้อ เฒ่าเมืออาบน้ำก่อน น้ำบ่ทันอาบ เสียงหยัง หึ โอ้ย สาหัวได้เนาะ หัวหอมแม่หอย
คัน มีแต่คันหัวน่ะ
หัวหมานะ หัวปอมๆ นะ
จ้ากับคัน
<coughs> โอ้ย เสียงรถไต่ขัวพี่น้องเอ้ย
อันนี้ว่าไปซื้อนม
เออ
ไอ้สูงฝากมาให้ซื้อนมให้บักแต้ อันนี้นะ
แม่เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง เฮ้ย ใส่เกิบผ้าใบ กูว่าสิไปไสนะ ไปตลาด
อันมื้อวานนี่นะ อีหยังกวดขี้งัวบ่ อันลูกใส่เกิบผ้าใบ อันไปกินงานเลี้ยง ไปกินงานอันเจ๊น่ะจองโต๊ะให้ อันชุดนมเขาเจ้าเลี้ยง โต๊ะหนึ่งกินบ่เบิดติ สองคน
อีหยังโต๊ะหนึ่ง
เอ้า เขาเจ้า เจ๊น่ะจองโต๊ะให้
เออ โต๊ะหนึ่ง มันเป็นโต๊ะแล้วมีอาหารเต็มอยู่ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อย่ากิน บ่แม่น
บ่ได้ทงได้ไถ่ไปใส่หยังว่าซั่น อันข้าวผัดปลากะจิเพ่งอยู่นี่ เอ้ย จังได้หมูขาหนึ่ง
โอ้ย
พอนั่นในน้ำสามขวด
ถ้าแม่นได้ไปใส่นะ ซ้ำสิห่อ เขาก็บ่ได้ห้าม
บ่แล้ว ของเนี่ยเฮาอันนั้นบ่แห้ง
โอ้ย เสียดายนี่เนาะเฮ้ย มึงดูพี่น้อง ไปเสียดายนำลูกนำหลาน
ชวนพ่อออกเต้นหน้าฮ้านว่าซั่น ลูกชายนะ คันโทรมาหาน้องนะ บักแต้เอ้ย อ้ายนะบ่มีเงิน อ้ายนะซื้อแต่รถ รถนะ คันมันบ่เพนั่น เอามาบ่ได้
เบิ่ง เอาแลกกัน เอาแลกกัน เอาแลกกัน
นี่ก็โตมัน
แนมมาพี้ แนมมาพี้
ได้เป็นอันธงดาวเทียมเลย
เอาแลกกัน มึงดูดำ
คันไปตลาดก็ไปผากลูกไว้นำหมากสไลเดอร์ แล้วก็แม่กับพ่อก็ไปเลาะตลาด
ปาด เขาอย่าหยามเฮ็ดเด้อ
กลัวจูหยามเฮ็ดดีมาก
อย่าหยามเฮ็ด อย่าหยามเฮ็ด บอกเขา
จูหยามเฮ็ดดีมาก
ลงมาค่ะ มันแล่นหาพ่อหาแม่ได้ซะ
ไปเผาน้ำหมากสไลเดอร์ว่าซั่น
สร้างเฮ็ดเขานะ เลี้ยงลูกนะ เชื่อใจไว้ใจเขากะดอ โอ้ย ย่างออก
มือเด้
หัวเลยดำ มันเฮ็ดนะ มันหัว
แล้วเฮ้ย
มันเฮ็ดที่ไหน
มึงลูกมาแต่น้อย
มากอกกูสิใส่ ไผนี่ ไผนี่ หมาหรือคน น้อง น้อง น้อง
แพงมันลูก แพงมัน
บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิเมือก่อนบัดนี้ อยากเฮ็ดหยัง อยากกินนม ดำ ไปเอานมให้กิน อยากเฮ็ดได้ซะนะ โอ้ย อะจุย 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 อะจุย
นอนได้ตื่นหนึ่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อ คำติชมพี่น้อง สบายดี
เออ ร้านน่ะกวางก็ฮอดพี่ ยังบ่เห็นป้าก็ไปนอน
จักหน่อยเด้อ กระท่อม กระท่อมบ่มีแนวอัด มันสิลงทางตีน ฮะ
เอาแน่นอนระวังอยู่
โดย โดย
พ่อ พ่อ
โดย
พ่อ พ่อ
โดย โดย
อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฒ่าสิเมือเลย บ๊ายบาย อันเด้ คันว่ากูสิเมือแล้วดำ ผู้ไปหาพ่อของผู้